ว้ายว้ายว้าย สร้อย
สุดท้ายแล้วใช่ไหม
ครับพี่ แม่ รอใครอยู่ป่ะพี่
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะมาสมัครร้องเพลงอะค่ะ
ปิดแล้วละครับ
อุ้ยพี่ยังปิดไม่ได้เปิดก่อนพี่เดี๋ยวสิพี่พี่เปิดก่อนพี่พี่พี่เพื่อนหนูอะมีนามบัตรของคุณแพนพิษณุนะพี่
พี่เดี๋ยวสิคะ
พี่
โอ้ยมีคนอะแอบอ้างชื่อเจ้านายกันมาเยอะแยะเลยครับหลอกลวงทั้งนั้นเลยครับ
จริงๆนี่แต่แต่แต่ของหนูของจริงนะคะเขายื่นให้หนูเองกับมือเลยอะค่ะ
ขโมยใครมาหรือเปล่าครับ
อุ้ยนี่ของจริงพี่
พี่ ขอเราเข้าไปเถอะนะคะนะคะเลยเวลามาแป๊บเดียวเอง
ไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวผมโดนตัดเงินเดือนครับ
อุ้ยพี่
พี่เราไม่บอกใครหรอก
อ๋อพี่พี่พี่เพื่อนหนูว่าเสียงดีจริงๆนะพี่นะ
เสียงดีอะก็ต้องมาให้ตรงเวลาด้วยนะครับขอตัวนะครับ
เดี๋ยวสิพี่
พี่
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 ไงคะหัวหน้า ได้ดารามาแทนที่กี่คนแล้วคะ
เซ็งเนี่ย
นี่
เธอจะทำอะไรบางออน
ก็หาทางให้แกเข้าไปไงเฮ้ยเร็วปีน
อะไรจะให้ฉันขึ้นไปทำไม
โอ้ยแกอย่าทำแกโง่สิก็รั้วมันปิดแล้วถ้าไม่ปีนแล้วจะเข้าไปได้ยังไงเรา ไปสิ
บ้าเหรอบางออนเดี๋ยวเขาจับได้ขึ้นมาแล้วเขาไล่ออกมาไม่ยิ่งขายหน้านะ
โอ้ยถ้ามัวแต่หน้าบานอย่างแกแล้วเมื่อไหร่จะได้เป็นนักร้องฮะไปเร็วเร็วเร็วถอดรองเท้ามารองเท้าเร็วเร็วสิเอากระเป๋ามาด้วย ถอดถอด ขึ้นไปเร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวก็เข้าไม่ได้หรอก ระวังนะแกระวังนะ ค่อยๆ
หัวหน้าจะท้าทายทิพย์ จะลองดีกับทิพย์ใช่ไหม หัวหน้าคิดว่าการปั้นดารานักร้องระดับยอดนิยมมันทำกันได้ง่ายๆหรือยังไง ทิพย์อยู่กับหัวหน้ามาตั้งแต่วันแรกที่ตั้งวงอยู่มาเป็นสิบปี ยังไม่เห็นมีใครจะขึ้นมาเทียบชั้นทิพย์ได้สักครึ่งหนึ่งสักคนเดียว หัวหน้าลืมไปแล้วเหรอคะ ว่าคุณพ่อที่เป็นใคร คุณพ่อของทิพย์คือคนที่จ่ายเงินอุปถัมภ์สโมสรนี้ขึ้นมา วงดนตรีที่ตั้งขึ้นมาได้ก็เพราะคุณพ่อที่เป็นคนจ่ายเงินให้ เงินที่หัวหน้ามีกินมีใช้ทุกวันเนี่ยก็มาจากพ่อของทิพย์ทั้งนั้นน่ะ แล้วมันสมควรแล้วเหรอ ที่หัวหน้าจะตอบแทนบุญคุณของผู้มีพระคุณด้วยการพยายามหาทางเฉดหัวลูกสาวเขาออกจากวง ไม่เนรคุณเกินไปหรือยังไง
โดดเลย
หัวหน้าอยู่เดี๋ยวนี้นะจะไปไหนมาพูดกับทิพย์ไม่รู้เรื่องก่อนทำแบบนี้ ไม่หรอก ออกไปอยู่นี่ออกไปเลย หัวหน้าอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เร็วไปหาแพนพิษณุกันไปเร็ว ไปเร็วสิโอ๊ยทำไมช้าวะแกมัวแต่ ลีลาอยู่เนี่ยนางสนิมสร้อยเอ้ยเดี๋ยวก็ไม่ทันไปเร็ว เร็วสิ ไปเร็ว
ทางไหนล่ะ
ทางนี้ไงแล้วแกเนี่ยทางนี้เข้าไปเลยเร็ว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 เดี๋ยวไม่ทัน
ไหน
ว้ายว้ายว้าย สร้อย
สายน้ำยังไหล สายใจไม่เคยเหือดแห้ง ตะวันยังคงส่องแสง ไม่เคยสิ้นแรงรักเธอ แม้นานเท่าไร หัวใจยังเพ้อ ขอรักเธอ ตราบสิ้น